ขอเท้าความนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่เจนนี่หรือว่าพี่หมออ้อยของเรานี่แหละเออคือเขาเคยคบหาดูใจกับคุณมิก
ครับ อืม ฮะ คุณมิกมิกกี้ตามข่าวที่ไปออกมานะฮะที่หลายคนได้รู้
มิกกี้ อ๋อมิกกี้ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้สนใจ
ถูก
รู้แค่ว่าเป็นมิกกี้ที่มาเกาะพี่เจนนี่
อ๋อเขาเรียกว่าเกาะ
อ่ามาเกาะเพราะว่ามีข่าวกับพี่เจนนี่ก่อนหืน้านั้นมีข่าวกับอันนี้ไง
อ ม เออ
พี่มะพร้าว
อ๋อคุณมะพร้าวพี่มะพร้าวดีไซเนอร์เออ
ดีไซเนอร์พี่มะพร้าวแต่พี่เจนนี่ก็ออกมาเหมือนปกป้องออกมาช่วยเหลือให้ตลอด
ปกป้องใช่แล้วครับถูกต้อง
แต่หลังจากนั้นพี่เจนนี่
อืม
ก็เลิกลากับคุณมิกกี้ไง
เป็นไง ครับผม
แล้วมิกกี้ก็ไปคบหากับเพียส
เพียส
เพียสคือใครก็ไม่รู้รู้ว่าโปโป๊แค่นั้น
เพียสคือใครก็ไม่รู้อีก เออโชว์นมโชว์เต้าอะไรก็เลื่อยเปื่อยไป
เอ อ แต่คนที่เจ็บช้ำน้ำใจคือพี่เจนนี่เพราะว่าพี่เจนนี่เนี่ย
ฮะ อ๋อ ฮะ
มีข่าวออกมาว่า
มีข่าวด้วยค้างอยู่
ถูกคุณมิกกี้เชิดเงินไปจำนวนหนึ่งแล้ววันนี้เป็นวันที่พี่เจนนี่
อืม อ๋อจำนวนหนึ่ง อืม ฮะ
ไปศาลแล้วไปศาลแล้วเมื่อเช้านี้เลยสดๆร้อนๆตอนนี้พี่เจนนี่อยู่ในสายแล้วด้วย
ไปศาล อืม ครับผม ได้เลยฮะทักทายด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจนนี่
สวัสดีครับ
โซสดใสมากนะฮะสวัสดีครับ
สดใสร่าเริง
เมื่อถามเลยพี่เจนนี่เมื่อเช้าพี่เจนนี่
ฮะ อ๋อ ครับผม
ไปไปศาล
ไปที่ขึ้นศาล
ไปที่ศาลแพ่งเอ่อรัชดา
อ่า
อ๋อที่คือตามนัดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
จ้า
เป็นนัดที่สองค่ะ
เป็นนัดที่สองแล้วนี่ไง
อืม
ใช่นัดแรกเมื่อเดือนเอ่อ
เออนะฮะ
เอ่อกันยาวันที่ยี่สิบสองแล้วก็ทางคุณมิกกี้ไม่มาทางทนายก็
ครับ
อ๋อ
ไม่มาครั้งนี้ศาลก็เลยให้นัดนัดสองคือเขาอาจจะติดธุรงธุระมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนการนัดหมายได้ก็เป็นครั้งที่สองก็คือวันนี้
อืม อ๋อเลื่อนได้อ๋อ เออ
ยี่สิบสองพยนะคะแต่ปรากฏว่าทางคุณมิกกี้ก็ไม่มาทนายของคุณมิกกี้ก็ไม่มาส่งแต่เลขามา
อืม อ๋อ
อ๋อส่วนเลขา
อ๋
แล้ว
มา
อ
ใช่แล้วสอบถามเลขาแล้วทางเอ่อทางอัยการปรากฏว่าเลขาก็บอกว่าผมก็ไม่รู้จักคุณมิกกี้เขาแค่มอบหมายให้มาให้มารับฟัง
อืม
ว่าว่าจะยังไงเท่านั้นเอง
อืม
Why
อ้าวแล้วเลขาก็ไม่รู้จักแล้วมาทำอะไร
เออ
เลขาก็ไม่รู้จักเขาบอกว่าไม่รู้จักมิกกี้ทางอัยการก็บอกว่าช่วยโทรหาคุณมิกกี้หน่อยเขาบอกผมไม่รู้จักผมก็ไม่มีเบอร์แต่ว่า
คือยังไง เออ
Why
ผมมีเบอร์ทนายของมีทนายของคุณมิกกี้ซึ่ง
อืม
อ้อ
เขาไหว้วานผมมาก็ทางอัยการก็บอกเอางี้ละกันช่วยโทรหาคุณทนายให้หน่อยเดี๋ยวทางอัยการ
อืม
อ๋อ
จะสายสายสายเอง
อ๋อ
ก็ปรากฏว่ามีการโทรไปหาคุณทนาย
เออ
แล้วก็ทางอัยการก็บอกว่าเนี่ย คือทางคุณหมออ้อยเนี่ยไม่ได้ขอร้องที่จะลอมชอม ขอร้องที่จะไกล่เกลี่ย
อืม
อื
ครับ
แต่ว่าเป็น
ม
การพิจารณาความเมตตาของศาลคือไม่อยากให้เสียทั้งคู่
อ่
เพราะว่าถ้าเกิด
อืม
า
มันเข้าไปชั้นศาลเนี่ยก็จะมีการสืบเยอะอาจจะไปลงลึกมีการแบบว่าสาวส่งสาวไส้กันมันไม่ได้ผลดีต่อ
อ๋อ แล้วมันก็มีมี มี
ต่ออดีตแฟนซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาคุยกันดีกว่าอาจจะยังเป็นเพื่อนกันคืออันนี้ก็เป็นเป็นตามกฎของของการขึ้นศาล
ทั้งคู่ด้วยอืม ของ
อ
ครับ
คดีเบาๆอยู่แล้ว
ื
อ๋อจริงๆนี้ตรงนี้
ม
แต่
ตรงนี้ศาลท่านก็ช่วยด้วยส่วนหนึ่งอืม
ท่านก็ช่วยไงท่านก็อยากให้แบบว่าโอ้คดีมันแค่เรื่องเล็กน้อยก็ลอมชอมไหมพูดไหมผ่อนไหมอะไรยังไงปืรากฏว่าก็สายตรงไปหาคุณมิกกี้โดยผ่านทนายคุณมิกกี้
อ ม ครับ
เอ่อสักประมาณสิบนาทีคุณเอ่อทนายของคุณมิกกี้ก็โทรเข้ามาแล้วบอกว่าคุณมิกกี้ไม่มาบอกว่าไม่ ไม่สนใจการไกล่เกลี่ย
โอ
วาย้
อ่าเขาพูดอย่างนี้แล้วก็ไม่มา
อืม
เพราะเนี่ยศาลก็เลยบอกว่าในเมื่อเราเราช่วยขนาดนี้แล้วถ้าไม่มานั่นหมายความว่าก็คงต้องดำเนินการตามกลไก
อืม ตามกฎหมายต่อไป
ตามกลไกของการขึ้นศาลก็คือจะเป็นเรื่องของการฟ้องคือมีการเซ็นก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นของการฟ้องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอัยการก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่เรามาไกล่เกลี่ยในห้องเล็กๆเนี่ยคุยกันมันจะได้บรรยากาศแบบเอออารมณ์อ
อ๋อ
อ่
ร่วย
ครับ
ามีการคุย
มีการ
ใช่ใช่
กัน
พูดคุยแล้วจริงๆแล้วทนายของคุณมิกกี้ควรจะไกล่เกลี่ยมิกกี้ว่าเฮ้ยอย่าไปเป็นมีปัญหาปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่แปลกทนายของคุณมิกกี้ไม่
อืม ไม่
ไม่ support มิกกี้
อ
เหมือนไม่เหมือนไม่ช่วยนะก็คือ
ืม
เหมือนไม่ช่วยหรือว่า
ก็คือหมายว่าคุณมิกกี้บอกมายังไง
หรือไม่จ่ายเงินเขางวดแรกไม่จ่ายเงินทนายงวดแรกปะ
อ๋อไม่แน่นะไม่แน่นะ
โอ้เอออาจจะมีได้ปะ เออคือ
เออเพราะว่างวดแรกจะนี่จ่ายครบเรียบร้อยสามหมื่นบาท
โอ
อ๋อก็คือต้องมีการ
้ มีค่าทนายด้วยอยู่แล้วไง
จ่ายเรื่องของการว่าจ้างของทนายด้วยเนาะ
มีค่าทนายค่าศาลค่าขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยรวมแล้วงวดแรกก็ประมาณสักสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่ว่า
อืม โอ้ my
อืม
ทนาย
god
พี่เจนนี่เล็กซี่ถามนิดนึงว่าจำนวน้เงินที่เขาเอาของเราไปเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่พี่
โอ ฮะ
ถ้าบอกว่าเอาเงินไปเท่าไหร่เนี่ยคงหุยนับไม่ได้เพราะว่าสองปีที่อยู่ด้วยกันก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าติดใจแค่สี่แสนเก้าเพราะว่าเป็นเงินที่ฝากเอาไว้สำหรับจัดพิธีแต่งงานซึ่งค่าใช้จ่ายใน
โอ้โห อ๋อ
อ๋อ
การจัดงานแต่งงานเนี่ยเท่าที่คุยกับทางโรงแรมทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยคืออยู่ที่สามล้านบาท
โอ้
คือทางเอ่อ
โอ้
Finale Studio เอ่อ Finale Wedding เป็นเอ่อสปอนเซอร์ให้แล้วเขาบอกว่าแหมก็คือยังไงอ่ะคือหมออ้อยอ่ะจัดงานทั้งทีก็ขอสมน้ำสมเนื้อแล้วเราก็
ฮะก็
อ่าให้ยิ่ง
อยากจะให้เจ้าบ่าว
อ๋อ
ใหญ่
ก็ต้องไม่ธรรมดา
นิดนึง
อ่าเจ้าบ่าวดูแบบว่าไม่อ่อนด้อยหน่อยก็คือช่วยๆกันก็เลยบอกเออเจนนี่พอจะมีเงินเก็บอยู่แล้วทางพี่ปา
อืม ครับ อืม
Wedding Studio เอ่อ Wedding Wedding Studio Finale เนี่ยเขาก็บอกว่าเอางี้เพราะว่าหมออ้อยเนี่ยเป็นเซเลบแล้วพี่ก็เออชื่นชื่นชอบเป็นการส่วนตัวขอจำนวนเงินแค่หนึ่งล้านบาทและอีก
ครับ อืม
อืม
อีกสองล้านเนี่ยพี่ปาจะเป็นสปอนเซอร์ให้
อ๋
ก็
อ๋อ
อ
เลยมีการพูดคุยกับคุณมิกกี้ว่าเจนนี่จะเอาเงินค่า talk สินค้ากับเงินเดือนจะค่อยๆทยอยให้ในจำนวนเอ่อหนึ่งล้านบาทแต่ว่าก็คือสองคนช่วยกัน
หนึ่งล้านบาท อืม
แต่ในงานที่งวดแรกเนี่ยเริ่มสตาร์ทให้คือประมาณเดือนมกราหลังจากน้ำท่วมก็สตาร์ท
อืม
อ๋อ
ให้ก้อนแรกเลยหนึ่งแสนสองแสนแต่คุณมิกกี้เนี่ยยังไม่มีเงินของเขาเข้ามาสมทบ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเจนนี่เนี่ยรวบรวมได้ทั้งหมดสี่แสนเก้าซึ่งสี่แสนเก้าเนี่ยมีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเป็นสี่แสนเก้าทำไมไม่เป็นห้าแสนมันก็
อ่
อืม
จะมีที่มาของการสืบอีกปรากฏว่าคุณมิกกี้ยังไม่ได้แบบเอาเงินเข้ามาช่วยเลยเพราะกล่าวว่า
า
อืม
เจนนี่จะช่วยสักห้าแสนคุณมิกกี้ก็หามาห้าแสน
อื
อ๋อครับผม
ถ้าเขาไม่ไหวเจนนี่ก็จะช่วยเต็มที่อาจจะได้หกแสนเจ็ดแสนก็อยู่ที่คุณมิกกี้จะไหวแค่ไหนซึ่งครอบครัวเขาไม่ต้องพูดเขาไม่ช่วยอยู่แล้ว
ม อ่า อืมจ้ะ
อืม
เขาไม่พูดคุยครอบครัวเขาไม่ช่วยอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่า พอได้เงินไปยังไม่ทันถึงเดือนหาเรื่องทะเลาะไล่เจนนี่ออกจากคอนโดโดยไม่มีเหตุผล
อ๋อ
อันเนี้ย เครียดนะอันเนี้ยแซดอยู่
เออ อ๋อเป็นอย่างนี้นะ
คือไม่มีเหตุผลว่าทะเลาะเรื่องอะไร
อืม
แล้วทำไมต้องเอาของทุกอย่างของเจนนี่ใส่ถุงดำก็คือถุงขยะ
อืม
แล้วมัดปากถุงเรียบร้อยแล้วเขียนเลยอันนี้เครื่องสำอางอันนี้เอ่อชุดชั้นในอันนี้เอ่อรอง้เท้าถุงเท้าไม่มีเหตุผลแล้วก่อนที่คุณมิกกี้จะเอาของทุกอย่างของเจนนี่ลงถุงดำเนี่ยมิกกี้หายออกจากบ้านจากคอนโดไปเก้าวัน
อืม โอ
โอ
อ๋อออกออก้จากคอนโดไปก่อน
หายไปเพราะน้ำท่วมหรือเปล่าพี่เจน
เก้าวัน
เออ
นี่
คือคุณมิกกี้ต้องการที่จะให้เจนนี่เนี่ยปรี๊ด
อ่า
อ๋อให้โกรธ
คือให้เป็นฝ่ายที่ก็
ให้ปรี๊ด
อื
ให้ลงมือก่อนอย่างนี้ไงให้
ม
ถูกถูกต้องแล้วเขาเดินเกมเขาเดินเกมถูกมาก
ปี๊ดมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ
เพราะว่าพอืวันที่เจ็ดที่แปดเจนนี่ทนไม่ไหวปรี๊ดค่ะ
ม
อ๋อ
ผ่าด่าด่าว่าด่าอดีตสามี
อ่า
ผ่านทางบีบี
อ่า
อ่าใช่ฮะตามที่เป็นข่าวออกมา
เป็น เป็นสไตล์ของผัวเมียทะเลาะกันซึ่งไม่มีผลต่อกฎหมายอยู่แล้วคือผัวเมียทะเลาะกัน
ครับ อืม ครับ
ถูกป่ะคือการที่จะด่ากันเนี่ยก็คือเรื่องส่วนตัว
อืม
แต่ปรากฏว่า
อืม
พอกลับมาปุ๊บเนี่ย เอ่อเจนนี่ก็ขึ้น status บีบีว่าลาแล้วกรุงเทพคือเจนนี่เนี่ยจะหนีไปเชียงใหม่ก็จะดู
อ๋อ
อ๋อ
ดู feeling เขาว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรปรากฏว่าคืนนั้นค่ะกลับมาหกโมงเช้าเลยค่ะ
ครับ
อ
เออหกโมงเช้าเลยจ้
กลับืมาเลยค่ะ
ม
า
กลับมาเสร็จหาเรื่องกวาดของทั้งห้องลงพื้นแล้วใช้อารมณ์ถอยเข้าใส่
ว่าย
อ๋อก็คือก็คือเหมือนโมโหใส่
อ่า โมโหใส่
นะฮะโมโหใส่
แล้วก็เป็นเหตุผลว่าผมมีเวลาให้คุณถึงวันเสาร์คุณต้องขนของออกจากห้องให้หมด
อืม
ถ้าไม่หมด ผมจะเอาของคุณเนี่ยไปโยนไว้ที่หน้าป้อมยาม
อ
เขาพูดแบบ
อืม
ืม
นี้
โอ้
แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่า
ครับ
มึงจะหนีไปเชียงใหม่ใช่ไหมมึงจะไปหาผัวเก่า
อืม อืม
โอ้ย
มึงจะไปคบกับผัวเก่าใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่มาร์ชซึ่งเป็นอดีตแฟนเนี่ยบวชอยู่
ครับ อ๋อบวชอยู่
โอ
แล้วเจนนี่
อืม
้
ก็บอกว่า คือมันเลิกกันไปนานแล้วเราเป็นพี่น้องกันอย่าพูดถึงพระไม่ดีกำลังบวชอยู่เขาบอกว่า
อืม
อืม
พระเฮียเฮออะไรไม่สนใจหรอกกูไม่สนใจ
โอ้ย
โอ้นั่นน่ะ
หรอกหาเถอะ นี่นี่คือคำพูดของมิกกี้เจนนี่ไม่ไม่โกหกไม่งั้นจะตกนรกนะคะ
โอ้
อืม
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เออเจนนี่ก็ออกจากห้องแต่ด้วยความที่รัก
ครับ
เช่าห้องอยู่ข้างบนค่ะชั้นสิบสอง
เพื่อให้อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ถูกต้องยอมเสียค่าค่ามัดจำอีกหกหมื่นแล้วก็จ่ายรวมแล้วเนี่ย
พี่อ๋อ
โอ้ตาย
เกือบแสนบาทเพื่อไปอยู่ใกล้ๆแต่อยู่ใกล้ๆปุ๊บ
โอ้
เราก็พยายามที่จะคุยกับเขาไม่ได้เป็นการตื้อนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่า
ครับ
อืม
ผัวเมียทะเลาะกัน
อ่าฮะ
เราเป็นเมียเราอยู่มาสองปีเราจะแต่งงานเรายังไม่มีการบอกว่าเลิกแต่ด้วยความที่เป็นภรรยาอ่ะเราต้องพูดคำนี้เลยเพราะเราอยู่กินกันมา
อ่าจ้ะ
ครับ
เราก็บอกว่า เอาอย่างนี้ถ้าตัวเองจะนอกใจ
อืม
ตอนนั้นเจนนี่รู้เรื่องเรื่องนี้แหละอ่ะเจนนี่ถามว่าเอางี้เธอเลิกกับผู้หญิงคนนั้นไหม
อ
เออ
แล้วสี่แสนืเก้าเจนนี่จะไม่พูดถึง
ม
อืม
แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่อะไรที่เจนนี่ทำไม่ดีไม่ชอบหรือตัวเองไม่พอใจเรามาเปิดอกคุยกันเพราะเราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน
อืม
อื ม
เขาก็ดีเขาก็ดีแล้วระหว่างกุมภาถึงมิถุนาก่อนที่จะมีเรื่องข่าวเรายังติดต่อกันตลอดเวลาเรายังมีสัมพันธ์กันเหมือน
และ ดีขึ้นมา ครับ
อ่
เดิม
อ่า
า
เรายังมีการให้ตังกันใช้เจนนี่ฝากเงินเอาไว้ที่ยามให้ตลอดซื้อข้าวให้กินทุกมื้อเพราะว่าเราทำงานแยกกันเจนนี่ก็เริ่มแบบเหมือนแบบกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าคือคิดถึงบ้านด้วยไม่ได้กลับบ้านมานานก็ไปดูธุรกิจแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรา separate สักพักหนึ่งมิกกี้อาจจะคิดถึงเพราะว่าคนมัน
อืม
อืม
อาจจะอยู่ใกล้กันสองปีอาจจะเบื่อ
ครับ
อ่ะก็เลยแบบว่าไปไปมามาไปไปมามาเจนนี่ก็อยู่ข้างบนบ้างบางทีเราก็โทรหาเขาอยู่ที่ห้องหรือเปล่าเราก็ลงมามานอนค้างห้องเขาบ้าง
อืม
อื
อ่าฮะ
แต่เจนนี่เข้าใจว่าเขากำลังจะเริ่มต้นสับสนว่าจะเลือกใครดีแล้วเขาก็จะต้องให้เจนนี่ออกจากห้องเพราะว่า
ม
เขาต้องการเอาผู้หญิงเข้าห้อง
อ๋อ
เออใช่ไงเพราะว่าถ้ายังอยู่เนี่ยก็ยังผู้หญิงก็คือยังเข้ามาไม่ได้เพราะว่ายังไง
อ่ะ ถูก
อืม
ยังไงพี่หมอก็ยังเข้ามาอยู่
แล้วเจนนี่เชื่อว่า เขาต้องไปหลอกคุณเพียรว่าเขาเลิกกับหมออ้อยแล้วมาเป็นปี
อืม
อ๋
อ๋อ
เขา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 วางแผนมาว่าทำยังไงถึงให้เพียรมีคือคุณเพียรเนี่ยคือขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันแล้วกันไม่ต้องมานั่งพอพอมอมอว่าคิดว่าคุณเพียรเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมไม่ให้ไปห้อง
อ จ้ะ อ๋อ
ครับ
อื
ทำไมนู่นนี่นั่นเพราะคนเราพอคบเนี่ยมันจะเริ่มมีความเ
ม
ใช่ถูกต้องฮะ
ป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
เออ
อ่ามิกกี้ก็เลยเริ่มเริ่มแผนซึ่งตอนนี้พอเราสลัดตะย้อนหลังไปเนี่ยโอ้โหมันตรงทุกเม็ดเลย
อ
แต่วันสุดื
อ๋อ
ม
ท้าย เราก็ยังรู้สึกว่าก็ไม่แน่ใจเราคิดว่าแหมเขาอาจจะกิ๊กกิ๊กตามภาษาผู้ชายเจ้าชู้เพราะว่าคุณเล็กซี่น่าจะรู้อยู่
อ่าเคยจัด
อ่าเพราะ
เออเออ
รายการกับเขา
ฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังหวังว่าเฮ้ยมันคงทะเลาะกันอาจจะงอนอาจจะอะไรมันมีโอกาสกลับมาคืนนี้เพราะว่าพอเรามีใครแล้วเราก็ไม่อยากจะเลิกนะมันเริ่มต้น
อ่า
ครับ
ขี้เกียจมานั่งเริ่มต้นใหม่มันจะ
ใช่ใช
มัน่เริ่มต้นใหม่อืม
แต่งงานแล้วยังไม่มีการ ยังไม่มีการพูดกันมาเลิก
ฮะ
ไม่มีการพูดคำนี้เลย
อืม
แล้วก็เราก็เลยถามว่า มีเงินใช้บ้างหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าก็โทรหาทุกวันคุยกันทุกวัน
อ
อืม
ื
เราถึงบ้านเขาจะบอกว่าเป็นยังไงก่อนนอนเราก็จะคุยกันตามปกติเพียงแต่ว่าคือไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
ม อ
อ๋
อาจจะไปไปมามาไป
ืม
อ
ค้างบ้างไม่ค้างบ้างเจนนี่ก็ happy เพราะว่าเจนนี่ก็จะได้กลับมาทำธุรกิจของตัวเองด้วยเพราะว่ามันอยู่กันมาสองปีอาจจะเบื่อ
ครับ อืม
ก็ปรากฏว่า เราถามว่าเออมิกกี้มีเงินใช้ด้วยความเป็นห่วงเขาก็บอกว่าไม่มีเลยเนี่ยต้องไปเสียค่าทะเบียนรถ แล้วบอกอ้าวแล้วไม่มีตังค์เลยเหรอเขาบอกว่าไม่มีเลยโอนตังค์มาให้หมื่นหนึ่งสี่จะไปเสียค่าทะเบียนรถจะได้ไปจัดการให้เรียบร้อย
เออ
บอกได้แต่ตอนนี้มันสามทุ่มแล้วเจนนี่จะออกไปหน้าเซเว่นมันก็มันก็น่ากลัวอยู่
อ่า
อื
ครับ
ม
เสร็จปรากฏว่าเขาบอกเออ ไม่เป็นไรก็ได้งอนๆไอ้ด้วยความที่แบบรักผัวไง
อ่
อ่า
ก็เลยบอกเอา
า
เออ
งี้ละกันเดี๋ยวเจนนี่ออกไป
ฮะ
เจนนี่ก็แบบว่าฝ่าฟันแบบว่า
อ่า ก็ขับรถไปโอนอ่ะ
เดินออกไปคือขับรถไปคือไม่ไม่ไปตู้เซเว่นคือขับรถเนี่ยไปที่ปั๊มน้ำมันเชลมันจะมีตู้ไทยพาณิชย์ก็ลงจากรถ
ครับ อ่า
อืม
รถแล้วก็ไปโอนเงินให้เขาหนึ่งหมื่นตอนสามทุ่มเพราะฉะนั้นเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะไปเข้าที่ไทยพาณิชย์ของเขาที่สาขารามอินทราทันทีสามทุ่มจะต้องตรงกันื
อ
โอ
ม
ถูกป่ะเสร็จปึ้งคืนนั้นค่ะ
้
เขาพาคุณเพียรไปกินอาหารจีนที่ เยาวราช
อ
ว
แล้วมี
ืม
าย
ถูกต้องแล้วมีเอ่อ เอ็ม ซี เอ่อมีพิธีกรที่ช่อง
จ้ะ
ที่ช่องฮิตหลายคนบอกว่าพี่รู้ไหมว่า
อ่ะ
ขณะที่มิกกับเพียรคบกันเนี่ยพี่ไม่รู้เลยเพราะว่าพวกหนูเนี่ยจะรู้เนื่องจากว่าหนูอ่ะ
ไปที่สตูด้วย
เห็นมิกกับเพียรเนี่ยเจอกันบ่อย
อ
แต่เขาพยายา
ืม
อ๋อ
มหลบๆซ่อนๆแล้วหนูยังเคยถามเพียรว่าเฮ้ยมาแฟนหมออ้อยได้ไงเขาบอกว่า
ฮะ
เหรอไม่รู้เขาเป็นเพื่อนกันเขาเลิกกันแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งแต่ว่าแต่ว่าน้องคนนี้ไม่ไม่ไม่ได้แบบมาบอกเจนนี่เพราะกลัวโกรธแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
status ของมิกกี้คือลูกกับเพียรขณะที่มิกกี้บอกกับเจนนี่ว่า เขาจะไม่ใช้บีบีละ
อ๋อ
เขาทำบีบีตกน้ำ เขาทำบีบีหายเขาทำบีบีมีปัญหาตลอดเราก็
อ๋อ
add เข้าไปเขาก็รับ add สักพักนึงหลุดอีกแล้ว
อืม
แล้วบอกเอ้าบีบีทำไมหลุดอีกแล้วเขาบอกว่าเออมันไม่ค่อยดีอะตัวเองนู่นนี่แต่ขณะที่เขาหลุดเนี่ยคือเขาขึ้นรูปคู่เพียรตลอดไง
อืมอืม
เพราะว่าเพียรเนี่ยเริ่มขึ้น status แล้วว่ามิกกี้เยาวราชเซอร์ไพรส์อาหารเยาวราช
อ๋อ
เริ่มขึ้นคู่รูปกัน
โอ้เป็น
แล้วก็เพียรก็ขึ้น status ว่านอนกอดที่รักมีความสุขจังเลย
นั่นไง
อืม อีกประเด็นหนึ่งพี่เจน
อ่ะ
อ๋อ
นี่อันนี้ทุกคนสงสัยแล้วทุกคนอยากรู้มาก
ฮะ ครับ อืม
มันมีข่าวออกมาว่าพี่เจนนี่เนี่ยจะเอาพวงหรีดไปวางหน้างานแต่งงานเขาเหรอพี่
เออ
แล้วใส่ชุดสีแดงเพราะว่าเพียสออกมาโชว์หลักฐานด้วยพี่
เออ
คืออย่างนี้
อืม
ภาพที่เห็นในสนุกเอ่อในในเว็บเนี่ยเมื่อวานเป็นภาพคือมีการตกแต่งหน้าผู้ชายคนหนึ่งน่าจะเป็นหน้ามิกกี้และเป็นหน้าผีๆหน่อย
จ้ะ อ๋
ครับ
แล้วก็เป็นรูปพวงหรีด
อ จ้ะ
อืม
ซึ่งรูปนี้เนี่ยอยู่ในอินสตาอินสตาแกรมของน้องที่ชื่อน้ำกังสตาซึ่งน้ำคนนี้เนี่ยถ้าถ้าใครได้ตามเอ่อเอ่อไอจีของเจนนี่จะรู้ดีว่าจะมีน้องคนนี้ที่แรงอยู่คนเดียวซึ่งเขาเป็น
อ๋อ
อืม
แฟนคลับรายการ Sexy Night มาหกปีเป็นแฟนคลับของมิกกี้ด้วย
อืม
ครับ
อ่าแล้วเขาก็เห็นความไม่ถูกต้องมานานแล้วเพราะว่าคุยกับเจนนี่มาตลอดเขารู้เรื่องเขาก็เลยโกรธอย่างหนักเขาก็เอารูปนี้เนี่ยขึ้นในไอจีเขา
อืม ครับ
อืม
แล้วเขาก็เขียนว่ายินดีด้วยนะจ๊ะที่จะแต่งงานนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยเออมีความสุขตั้งเหลือที่แย่งผัวคนอื่นอะไรก็ตามภาษาเขาแล้วก็มีการคอมเมนต์ของแฟนคลับเนี่ยเข้าไปประมาณเก้าคอมเมนต์
อืม ครับ เออ
เจนนี่ด้วยความที่แบบว่าอ้าวน้องฉันน่ะเขาปกป้องเราขนาดนี้ก็เข้าไปคุยด้วยความที่แบบเราเป็นคนขี้เล่นเรายอมรับว่ามันจะมีเขียนว่าเจนนี่
อืม
underscore เจนนี่ซึ่งเป็นการคอมเมนต์แต่ไม่ได้เป็นการโพสต์คอมเมนต์ว่า
อืม
อ้าวเหรออ๋อจะแต่งงานก็เหรอเออโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ชุดแดงพร้อมดอกไม้จันทร์แล้วก็เดี๋ยวจะไปนู่นนี่นั่นเออได้ข่าวว่ามิกกี้พักหลังไปทำหน้ากับเอ่อคลินิกหนึ่งที่เป็นหมอหมอทออะไรอย่างเงี้ยก็คือแซวกันในในกลุ่มซ
อ่า จ้ะ
ครับ
ึ่งไอ จี นี้เนี่ยไม่ใช่ ไอ จี ของเจนนี่แล้วไม่ใช่ ไอ จี ของ ของของของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเป็น
อืมจ้ะ
ไอ จี ส่วนตัวระหว่าง แฟนคลับกับเจนนี่คุยกันซึ่งถือว่าเป็นการนินทาเหมือนกับการที่เจนนี่นินทากับกับเพื่อนสักคน
เป็นของแฟนคลับ อืม
อ
หนึ่งคุยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันไม่มีผลต่อคดีตอนนี้เรากำลังพูดถึงคดี
ืม
สี่แสนเก้าหมื่นซึ่ง
อ่าคดี
อ๋อ
ต้องบอก
เงิน
นะฮะ
เพียรถ้าฟังอยู่นะคะเพียร
อ๋อ
จ้ะ
อย่ายุ่งเพราะมันเรื่องของผัว
ผัวเมีย
กับเมีย
อื
เออ
คุณไม่เกี่ยวเรื่องของอ่าพงหลงโพลิตไม่มีการเอ่ยชื่อนะคะว่ามีชื่อเพียรหรือชื่อมิกกี้หรือว่างานแต่งงานไหนเราอาจ
ม
ฮะ
จะมีการพูดถึงงานแต่งงานอื่นก็ได้
ใช่
อย่าเอาตรงนี้มาเป็นประเด็น แล้วก็ถ้าเกิดจะสร้างข่าวเนี่ย คุณต้องหาชั่วโมงบินในการสัมภาษณ์นิดนึง อย่าแต่งตัวแบบนี้
เออเนาะ
แค่คุณแต่งตัวไปสัมภาษณ์ คุณก็คะแนนหายไปติดลบแล้ว
อ๋อแต่งตัวด้วยเออใช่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 
เอาแต่เป็นชุดแบรนด์เนมนะพี่เจนนี่
เออ
ตายแล้วชุดแบรนด์เนมด้วยเหรอชุดแบรนด์เนม
เสียดายเสียดายแบรนด์เขาปะเสียดายแบรนด์เขาไหม
ของพี่เจนนี่ทุกครั้งที่ออกสื่อก็แบรนด์เนมนะคะ ไม่ขัดขวัญข้าวก็มิลินไม่
อ่า
มิลินก็เบเบ้นะคะแต่ว่าชุดไม่เคยโชว์หน้าอก
เออ
เพราะว่าเราออกมาสัมภาษณ์ แต่เราไม่ได้ต้องการเอารูปตัวเองไปลงหน้าหนึ่งหนังสือบันเทิงบางเล่มนะคะ
อ๋อจริงจริง
อืมใช่
คือ
จริง
นะฮะ
คุณอย่าเอาตัวคุณเนี่ยมาสร้างกระแสให้ตัวเองเนี่ย มีรูปลงหนังสือแล้วเอาพ่วงหมออ้อย
แล้วมีข่าวแล้วมีงาน
ถูกต้องแล้วคุณบอกว่า
อืม
พี่หมออ้อยคุณออกมายอมรับสักที
อืม ว่าเป็นคนเออ
แล้วถ้าเกิดไม่โพสต์หมาตัวไหนมันโพสต์
อ๋อ
นี่เออใช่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 
เออใช่ใช่คน
หมาตัวไหนมันโพสต์
ที่ออกมาใช่ฮะ
คุณพูดแบบนี้เนี่ย คนที่โพสต์เขารู้นะคะ ถ้าวันหนึ่งมีพวงหรีดไปวางจริงๆ ขอบอกเลยว่าไม่ใช่หมออ้อยอันนี้เป็น
อื
เออ
เรื่องระหว่างคุณกับแฟนคลับแล้ว
ม
แฟนคลับนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้แฟนคลับมาด้วยที่ศาล
อ๋
แล้วแฟน
อ๋อ
อ
คลับพร้อมจะชนนะคะ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าเขาไม่มีชื่อเสียง ถ้า ยุ่งกับเขาอีกที
อืม
แล้วก็อินสตาแกรมอันนี้คือมิกกี้เป็นคนแฮ็กข้อมูลเขาหมดเลย
อ๋
อ
หลักืฐาน
อ
ม
อยู่ในมือถือของเจนนี่เพราะว่าได้ถ่ายคำพูดแล้วก็การแฮ็กข้อมูลของมิกกี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อหมดแล้วนะฮะ
ซึ่งภาพ ถูกเพราะภาพอันนี้เนี่ยมันอยู่ในอินสตาแกรมของน้ำกังสตา
มีหลักฐานชัดเจน ครับ
แล้วรูปนี้เนี่ยื
อ ม
มิกกี้ได้แฮ็กข้อมูลหมด แต่บังเอิญเนี่ยเพียสเนี่ยไป crop รูปนี้เก็บเอาไว้ ซึ่งรูปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสองสามเดือนตั้งแต่ตอนเขาประกาศแต่งงานแล้ว
อ๋
อืมนะฮะอ่ะ
แล้วก็เพิ่งเอาออกมา
อ
เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเพียสตั้งใจที่จะออกมาสร้างกระแส เพราะว่าเขาสร้างกระแสในเรื่องของการจะรับงานคู่แล้วไง
อ๋อ
ใช่ฮะรับงาน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาแต่ง
ใช่ออกงานคู่
คู่ถูกต้อง
อ่า
กันเนาะ
นะฮะ
เขาออกมาสร้าง แล้วข้อสำคัญก็คือ มิกไม่ออกตัวเลย ให้เพียสออกมาสื่อมาเป็นพูดถึงเรื่องเกี่ยวโยงกับหมออ้อย มิกออกมาสิคะ มิกต้องออก
อ
โอ้ต้องออกมาต้องมาเคื
ไม่ใช่มิก
ม
ลียร์
มิกต้องออกมาเคลียร์ไม่ใช่มิกอยู่ใต้กระโปรงเพียสแล้วให้เพียสออกมา
เออ โอ้ถูกฮะนี่ไงนะฮะ
เพราะว่ามิกมิกบอกว่ามิกเป็นซุปตาร์ มิกดัง
อืม
มิกมีคนรู้จัก
โอ๊ย
ขอโทษคำว่ามิกกี้ณัฐพงษ์ชอบชื่น
ใครรู้จักคะ
ถ้าคุณไม่เคยเป็นผัวหมออ้อยมาก่อนถามคำเดียวใครรู้จักคุณ
เออ ใครรู้จักคะ
ถูกต้อง
ไม่มีใครรู้จักคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นซุปตา คุณออกมาเลยตัวตัวมาสู้กันเพียสไม่เกี่ยว
เออ
ถ้าเกิดเพียสฟังอยู่กรุณาหลบไปแล้วอยู่นิ่งๆไปเตรียมชุดแต่งงาน
อยู่นิ่ง
อืม
ไปทำการ์ดไปหาของชำร่วย
ๆไปทำอะไรก็ทำ
ไปเลยไม่ต้องมายุ่งระหว่างเราสองคน
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องปล่อยให้มิกกี้หรือเจนนี่สู้กันตัวตัว
อ
ฮะเพราะว่า
ืม
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยถ้าฟังดูเนี่ยทางพี่เจนนี่เองเนี่ยยังไม่ได้ใส่ใจเรื่องแต่งงานเธอจะแต่งเรื่องของเธอแต่เธอ
เออ
ไม่ใส่ใจ
ต้องเอาสี่แสนเก้ามาคืนฉันก่อน
ไม่ใส่ใจเพราะอะไร เพราะว่าเจนนี่มีแฟนใหม่แล้ว
อืม เอ
ถูกต้องมัน
อนี่ไง
แล้วแฟนใหม่บอกชัดๆเลยว่า
ต้องอย่างงี้
นี่ไง
หล่อกว่า นิสัยดีกว่า เลิศกว่า หน้าที่หน้าที่การงานมั่นคงกว่า
อืม
อนาคตดีกว่า ถามว่าถ้าเราจะไปบึดบือกับมิกกี้อยากได้คืน พูดคำเดียวว่าดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะมิกกี้นะ
ว้
เอ
แล้วข้อสำคัญก็คือ
าย
อ
คุณมีงานที่มั่นคงไหม
นี่ไง
ถูกต้อง
เออนะฮะ
คุณมีชีวิตที่มั่นคงหรือเปล่า คุณดูแลผู้หญิงได้ไหม
เออ
คุณเป็นลูกผู้ชายพอหรือเปล่า
อืม
คุณมีความภาคภูมิใจในการที่จะเป็นพ่อของลูกใครสักคนหรือเปล่า คุณไม่มีเลย คุณไม่มีคุณสมบัติ คุณยังเลี้ยงดูใครไม่ได้ คุณยังไม่มีงานที่มั่นคง
โอ้
คุณยังไม่มีชีวิตที่มั่นคง คุณไม่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวใครได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
คนอย่างหมออ้อยไม่เคยคิดจะได้คุณกลับคืนมาสิ่งที่ผ่านมาถือว่า
นะฮะ อืม
หน้ามืดตามัวถ้าพูดภาษาบ้านคือโดนของก็ได้
เอออ่ะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะ
เอานะถือว่าเรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วพี่เจนนี่อนาคตต่อไปนะขอให้พี่เจนนี่
ก็ขอ ก็ได้ประสบความสำเร็จแล้วกัน
ประสบความสำเร็จมีความรักที่สดใสงดงามแบบนี้นะ
นะในชีวิตคู่นะครับอืม ครับผม อืมนะฮะ
เรื่องเก่าๆขอให้มันผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ให้ผ่านไปแต่
ไป ลอยไปกับกระทงก็ได้พี่เจนนี่
แต่เอาสี่แสนเก้าฉันก่อนเดี๋ยวยังยังไม่ผ่านยังเอาก่อน
สี่แสนเก้าเออคืนนะ เอ
แต่จบยาก
อ
เออ
บอกเลยว่าจบยากเพราะว่าคดีมันจะยืดเยื้อละ
อ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าทางพี่เจนนี่เองยอมเออเหมือนนะฮะให้ให้ไก่เกลี่ยแล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ไม่มาเชิด
ืม ใช่ไม่ อืม
ไปให้สองครั้งแล้วครั้งที่สามเนี่ยก็คือคือทางศาลข้างบนเขาก็ไม่ยอมแล้วไง
ใส่ อืม อ่านะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ไปเธอจะแต่งเรื่องของเธอแล้วแต่เธอเลยจ้าแล้วแต่เพี้ยเลยจ้า
ใช่ เอานะ ถูกต้อง ตามใจเขาเลยค่ะยังไงเล็กซี่
ตามใจ
<laughs> นะครับ
เล็กซี่ขยี้ดารากับก๊อปปี้นะให้กำลังใจพี่เจนนี่นะจ๊ะ
ครับผม นะฮะ
ค่ะขอบคุณน้อง
ครับ
นะ
ก๊อปปี้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
น้อง
พี่หมอ
พี่เจนนี
เล็กซี่มากๆ
อ้อยขอบคุณ
่
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่
สวัสดีครัับ
บจ้าสวัสดี
ะ
สวัสดีครับนะฮะ
ค่ะ
เคลียร์ชัดไหมคุณผู้ชมบอกแล้วว่าสาวคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆผู้หญิงคนนี้มาทั้งทีต้องพูดให้หมดเปลือก
เออ ฮะ เออ ถูกต้อง
เออ
ฝากถึงเพี้ยนด้วยนะเพี้ยนหลบไปก่อนไป
หลบไปก่อนมันเป็นเรื่องของฉันกับมิกกี้โอ้จริง
โอ้นางพูดว่าเออเก๋ว่าชอบอ่ะ
จริงมันคือเรื่องจริงชั่วโมงบินพี่เจนนี่เขาเรียกว่าชั่วโมงบินสูง
เออ หรือ หรือถ้าอยากจะยุ่งเธอเอาสี่แสนเก้ามาสิ
ถูกต้อง
เออ
เนาะ
นี่ไงเก๋มากเก๋มากมันมาก
หอยมันน่ะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่ารายการ
อ่ะเพี้ยนมาเพี้ยนเพี้ยนมายังเพี้ยน
ยางพักก่อนเดี๋ยววันหลังวันหน้าเพียรมาแน่เพียรนางต้องเจอฉันบ้างฉันจะ
อ่ะเพี้ยนยังเหรอยังเอ อ นี่ไงเนี่ยฮะ เพี้ยนคือใคร
เพียรคือใครเพียรคือสาวเซ็กซี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ มาจากมาจากไหน
มาจากไหนมาจาก
เวทีอะไรเนี่ย
ปฏิทินอะไรสักปฏิทินนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เอ
โอ
อนางก็ประกวดนางงามมา
้ อ๋อเหรอ
นางเป็นนางงามเวทีอะไรสักเวทีหนึ่งมาก่อนเนาะเดี๋ยววัน
อ๋อ โอ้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 
สักอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะจับตัวเพียรมาโฟนอินมาสัมภาษณ์มากระแทกกันในรายการแบบนี้เหมือนที่เรากระแทกพี่เจนนี่ในวันนี้เลยคุณผู้ชม
ฮะ อืม ต้องมิกกี้ด้วยป่ะ
มิกกี้เขาเก็บตัวเขาเป็นซุปตา
อ๋อเก็บอ๋อเป็นตุ๊กตา
เป็นซุปตาอ่าน เอส เอ็ม เอส หน่อยกับปี